ครับ เก่งมากเลยใส่ถุงเท้าเองได้ด้วย รองเท้าใครครับ
รองเท้ารองเท้าลุงดำใส่ รองเท้าลุงดำอันใหม่
เราจะใส่ไปไหนคะ
เอ้ยใส่กีฬา
ใส่เปลี่ยนไปไหน ผ้าเช็ดตัวลุงหายไปไหน ใครเอาไป
หนู
อยู่ไหน
ไม่ไง
ไหนมีแต่ผ้าเช็ดหน้า โอ้โห
รองเท้านี้น่ะมันใหญ่
มันต้องใหญ่อะถุงเท้าถึงจะใส่ได้
อันไหนอันใหญ่ อันนี้
อือฮึโอ้สวยเลยขายาวเลย
ถุงเท้าอันนี้หายไปไหนอีกข้างหนึ่ง
อยู่ในนั้นแหละ
ไหนไหนหนูหาไม่เจอ
หาก่อน
นี่
ไม่ใช่
อันไหน นี่นี่เหรอ
ฮึ ฮึ
อันไหน
ลองใส่ดูสิ
ไหน
นี่อันยาวอันสั้น
ไหน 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 ไหนอันยาว ไหนอันยาวเฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไงนี่
ตาดีมากเลย ลุงนี่ไม่รู้เรื่องเลย ตาดีเกิน ใส่ได้ไหม อือโอ้โหความพยายามสุดยอด โอ้โห ทีนี้ใส่กับอะไรครับรองเท้าอะไรนี่
รองเท้ารองเท้าส้นสูง ไปทำไมรองเท้าอะค่ะ
อืมจะไปเล่นกีฬาสีเหรอคะ
อย่างนี้ถูก
ถูกต้อง
มันถูกไหม ฮะ
ได้ค่ะ ไม่ใช่
เออ
สองขวบสิบเดือนครับใส่รองเท้าถุงเท้าเองเก่งมาก อืม อีกข้างหนึ่งอยู่ไหน
เอ้ย จับ
ครับทำเองเป็นแล้ว ฝึกให้เขาเป็นผู้ใหญ่ให้เร็ว โอ้โห เสร็จยังคะ
งั้นใส่นี้ด้วย
ไหนคาถาอยู่ไหน
นั่นไง
โอเค เสร็จยังคะ
ฉีดจังเลย
พร้อมค่ะ นักกีฬา
ข้าจะเห็นแล้วจะไปแข่งกีฬาสีกับ เพื่อนเพื่อนค่ะเพื่อนเพื่อนเราอยู่ทางนู้น
กีฬาสี สีอะไรคะ อยู่สีอะไรคะ
เดี๋ยวสีขาว
นะ สีสองขวบ
เพื่อนเพื่อนเราอยู่ทางนู้นค่ะ
อ๋อไปบอกคุณย่าก่อนไหม บอกคุณย่าจะไปไหนคะ ไป แต่งชุดเคาะก่อนนี่นี่นี่ บอกคุณย่าก่อนเร็ว
ย่าจ๋าจะดูไอ้แข่งกีฬาสีก่อนค่ะค่ะ
ค่ะ
แข่งที่แข่งแข่งข้างล่างนะคะ
ค่ะ
ใส่ถุงเท้าเองด้วย
เออเก่งจังเลยเออ
เท้าเองด้วย
ควงกระทาไปเลย
บายบาย
บายบายแป๊กเต่งแป๊กเต่งแป๊กเต่งเดินสิ
บายบาย